โทษนะ อันเนี้ยแถวบ้านเรียกอ่อย คือแบบมันจะต้องมีมือยื่นออกมาข้างนอกไง แล้วก็แบบยั่วไง ก็คือแบบ รู้แหละว่ายังไม่ได้หลับจริงหรอก เออ แล้วเราก็นะ พอจะนอนแล้วมันหันไปเห็นอะแล้วมันอดใจไม่ได้ไงทุกคน มันก็จะต้องแบบ นิดนึงอะนะ อ่ะ งั้นขอจับมือหน่อยนะ ได้ปะลูก ขอจับมือหน่อยนะ อ่า ขอจับมือหน่อยนะลูก เออ แค่นี้ก็ทำให้หลับสบายแล้วอะโนนีโนนีเฮซาลาบุกุบ เอออัปปุ๊ก เออ จับมือหน่อย เออยื่นมือให้จับ โอเค อ่า แค่นี้ก็ทำให้เราฝันดีแล้ว เธอก็ฝันดีเช่นกันนะ อ่ะไม่พอใจ ขอให้จับอีกกันยืดเลย ยืดเลยอ่ะจะเกย อาจจะเกยไปก่อนเลยไปก่อนเลยอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย เฮ้ย